สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็น Amazfit T-Rex Pro นะคะ ของชื่อนายโอนะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะ โอเค อันนี้เสียบสายชาร์จนะคะ ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ ถอดสายชาร์จ
โอ้โหสายไฟ
นี่นะคะ
ละเอียด
ถอดสายชาร์จแล้วเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ
น่าจะเข้าห้องแล้ว
ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down
ของพี่ที่ว่าเดี๋ยวหนูติดดาวให้
ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up
แล้วก็เดี๋ยวต้องใช้งาน
เลื่อนด้านซ้าย ด้านขวา
ทำไว้ค่ะ
ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา
ล้างหมายถึง
อันนี้เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลง
ได้แต่ว่าพี่หาแปรงสีฟันก็ได้
เลื่อนขึ้น
แปรง
เลื่อนลง
เดี๋ยวต้องรอติดดาวแป๊บนึงนะคะ
นี่นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวหนูขอแชร์เพจร้านลงเฟซพี่นะ
นี่นะคะ
ต้องแบบแผลต้องแบบแผล
พวกนาฬิกา Amazfit นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ